วันจันทร์ที่ 22 เมษายน 2567 ตี 5:55 นาที เวลามันจะเป็นอะไรที่ เป็นเลขสวยแบบนี้ครับ 55 เห็นไหม เลข 5 นะครับ ถ้าเรามีหินอุกกาบาตนะครับ ลองซื้อสะสมดูนะครับ หินอุกกาบาตที่มีแม่เหล็กดูดเนาะ มันจะมีพลังงานที่ส่งผลนะครับ เช่น เข็มทิศนะครับ ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ เข็มทิศ เห็นไหมครับ เข็มทิศ เอาไปใกล้อุกกาบาต อุกกาบาตก็จะหมุนนะครับ มันทำให้คลื่นที่เข้ามาในบ้านของเราเนี่ย จัดระบบดีขึ้นนะครับ โอเคนะครับ นั่นลัมโบกินี่นะครับ นี่ก็เป็นลัมโบกินี่นะครับ โอเค ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ